ปะทุกินได้บ่น้อบัดนี้เนาะ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ ต่างประเทศหรือว่าในประเทศกะดีคือเก่าได้เพียงเด้อ บ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกอ่าได้แนวกินเมนูแบบอีสานบ้านเฮาเลยเพียงเด้อ ต้มปลาดุกใส่ ปลาแดกต้มปลาแดกใส่ปลาดุกแล้วพี่น้องเด้อมาลุยกันเลย หิวข้าวเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่ไปน้ำรถสิบล้อครับไปเบิ่งเพิ่นนั่นเทอ้อย เมื่อยพี่น้องไปน้ำรถน้ำร้านนี่โอ้ย นอนกันยากเลยพี่น้องเด้อมามา น้ำยาบ่เติมเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮาบ่เติมเบิ่งบักพริกเบิ่งผมใส่เนี่ยหลายกระดาษ กินได้บ่พี่น้องเอามามามาผมซีมน้ำมันกันนะ โอ้โห มาพี่น้องมาเบาแดกหิวข้าวมาลุยกันเฮา อืม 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 แซ่บพี่น้องครับ ปลาดุกนา ปลาดุกนาขนาดแท้เลยพี่น้องเด้อ เพิ่นมาขายให้หมดเช้านี่พี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นมาจากทางไก่พุ่นเลย ทางร้อยเอ็ดพุ่นพี่น้องแม่นบ่ ปลาดุกนามันลำปลาดุกสุบสุบสะ อืม ปลาดุกนาย่ำนี่มันจะมันเลยพี่น้องเด้อ มันมัน อืม อัน <coughs> เมื่อคืนนี่ไปน้ำรถสิบล้อเด้อครับพี่น้องบ่าวแดกไปรถเจ้าของนั่นแหละไปเบิ่งว่าเพิ่นไปเทอ้อยเป็นจังไดพี่น้อง เมื่อยเมื่อยนอนจังรถพี่น้องเด้อมันยุ่งกะหลายโอ้ลำบากลำบากกว่าครับรถสิบล้อ นอนก็บ่หลับ อืม เอา อืม ปลาดุกนาพี่น้องตัวบ่ใหญ่ซ้ำนี่แหละพอดีกินพี่น้องเด้อตัวใหญ่อะไรมัน มันดุมันกลางหลาย อืม มันดีขนาดพี่น้อง ปลาดุกย่ำนี่แม่มันดีมันมัน คนคือแซ่บ อืม บ่แดกว่าปนคือแซ่บพี่น้อง อืม อืม น้ำพริกเอามาประดับซื้อได้เพียงเรื่อง เดี๋ยวมันจะมีนะกินน้ำอยู่ บ่าวแดกก็มากินกับนี่แหละเดี๋ยวจะกินอยู่อันนี้มันบ่เข้ามันบ่เข้ากัน มันมีแนวกินกับอยู่ น้ำพริกยัก อืม มีตัวน้อยตัวใหญ่เข้ากันไปพี่น้องเด้อ อืม เป็นแบบบ้านๆให้เพิ่นเบิ่งนะ อืม สิบกว่าตัวพี่น้องปลาดุก เจ้าตัวพอดีกิน แกงเส้นน้ำมันสมกับสีแซ่บด้วยพี่น้องเนาะ อืม ปนก็จะแซ่บว่าพี่น้องพี่น้องผู้ว่า อืม นัวน้ำปลาแดกพี่น้องนัวคัก ตัวนี้ไปจะกินที่หลังพี่น้อง ของแซ่บต้องไปกินที่หลัง ตัวใหญ่ๆ อืม นานๆที่มากินแซ่บจนพี่น้องเด้ออาหารอีสานมันเข้ามา โดนเลยพี่น้องบ่าวแดกบ่ได้กินจังซี่พี่น้อง นานแล้วที่ไม่ได้รับประทานอย่างนี้พี่น้องเลย เขาท่าตัวละแซ่บ อีสานบ้านเฮาขนาดแท้ นัวน้ำปลาแดก แม่เขาเกือบเบิดติบพี่น้องเบ้าแดกกินเขาไหม หิวเขา ไปน้ำรถหกกับพึ่งมากเหมือนเศร้าเองพี่น้อง ไปติดตามคนขับรถพี่น้องว่ามันเป็นยังไงมันเมื่อยบ่ เมื่อย อดหลับอดนอนพี่น้อง มันดีขนาด ปลาดุกง่ายไหม อีกคำหนึ่งเขาพี่น้องแซ่บไหม อืม เกี่ยงตับยังแต่หัวพี่น้อง แซ่บครับมื้อนี้ ต้มน้ำปลาดุกใส่ปลาแดกไหมต้มน้ำปลาแดกใส่ปลาดุกโอ้ โดนเติบแล้วห้องเติบแล้วบ่ได้กิน มากินเจ้าเดียวเจ้านึงเดียวกระแสบพี่น้องคิดฮอดมัน คิดถึงสมัยแตะกอนเนาะพี่น้องเนาะเอ้า พอ พี่น้องแซ่บคัก นั่นที่ได้กินพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาจังซี่แหละครับแต่สมัยก่อนแต่พ่อแต่แม่ก็เพิ่นพากินจังซี่ครับ ต้มปลาดุกใส่ปลาแดกลูกแซ่บคักเด้อมื้อพี่น้องมื้อนี้เอาสำหรับกินซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพผู้จาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แซ่บครับ โดนๆเลยหน้าที่ได้กินสุดยอด